คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยดื่มน้ำเก๊กฮวยกลับมาแล้วครับผมกลับมารับใช้พี่น้องแฟนเพลงเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาจัดกับเกม Monkey King นะครับผมนะจะมาแก้แค้นนะครับผมล้างมือล้างมือล้างตานะผมนะอ่าจะมาจัดมันนะไปเลยผมไม่ต้องเสียเวลาไป มาท่านผู้ชมมานะครับวันนี้เงินทุนเฮียโชคอยู่ที่ หกพัน บาทนะจ๊ะ จะมาดูเชิงเหมือนเดิมครับผมนะ bet น้อยๆนะผู้ชมนะไม่อยาก bet เยอะนะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผมนะดูเชิงไปดูดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมไปนะ bet สี่สิบบาทครับผมนะครับ จะมาล้างตาแล้ววันนี้นะเงินทุนอยู่ที่ หกพัน นะผู้ชมนะ <laughs> นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเฮียโชคนะครับ เอ้ยมาลูกมานะขอล้างตาหน่อยลูกแก้มือแก้มือนะครับผมนะแตกดีแตกโดนต้องเกมนี้แหละครับผมรู้สึกจะเป็นเกมดวงใจอีกเกมของเฮียนะวันนี้นะเกมนี้นะเออเออมาลูกมาไหลลูกไหลไปดิเออเอ้ยกดเองนะครับท่านผู้ชมนะกดเองนะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะให้จังหวะกดเองนะเออโอ้ยมาเลยวะท่านผู้ชมนะเออสองร้อยสี่สิบครับดอกนี้มาแล้วผู้ชมนะเออนิ่งนะครับนะ <laughs> นะเออ bet อยู่ที่สี่สิบนะครับเงินทุนอยู่ที่หกพันบาทนะท่านผู้ชมนะลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมไป turbo turbo auto ดีกว่าครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ <laughs> นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผมนะได้มีกำลังใจนะครับผมจะได้มีกำลังใจมีเรี่ยวมีแรงในการทำคลิปนะท่านผู้ชมนะเออนะครับเออเพิ่ม bet นี่หว่าเอาไปเพิ่ม bet ไปหกสิบนะครับผมเพิ่มไปอีกสิบบาทนะจ๊ะเออมาลูกมาให้เฮียหน่อยลูกไหลลูกไหลเออเฮ้ยเออมาอีกลูกมาเออไหลลูกไหลไปเอ้ยสามร้อยเก้าสิบครับผมนะเงินทุนอยู่ที่หกพันนะผู้ชมนะเออเข้าอะไรเนี่ยนะก็ยังไม่เข้าใจเกมนะครับผมแต่ก็ลุ้นกันไปครับผมนะจะวันนี้จะมาแก้แค้นนะโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบท่านผู้ชมเออจะมาล้างมือนะครับผมนะแก้แค้นแก้แค้นนะครับผมด้วยเงินทุนหกพันนะครับผมกะว่าจะเอาสักสี่พันเอาได้สักหมื่นหนึ่งก็พอแล้วผมนะนะ <laughs> นะบวกอีกสี่พันได้บวกเป็นหมื่นหนึ่งนะครับผมนะเออรวมเป็นหมื่นหนึ่งก็โอเคแล้วผมวันนี้นะครับเออเอาทุนมาหกพันวันนี้โอ้โหไหลลูกไหลเออมาสองพันท่านผู้ชมนะเออโอ้โหสามร้อยเก้าสิบครับโอ้โหแปดพันท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหรัวๆท่านผู้ชมนะโอ้โหไหลรัวๆมโหรีมโหรีทำงานมโหรีโอ้โห Big win big win ท่านผู้ชม big win โอ้มาท่านผู้ชมนะครับ นะพูดเป็นเล่นไปนะครับนะพูดเป็นเล่นมานะท่านผู้ชมนะ mega win นะครับสองพันสี่ร้อยแปดบาทแปดสิบเอ็ดบาทนะท่านผู้ชมนะ เออ bet หกสิบนะครับบวกมาแล้วสองพันตอนนี้อิ่มๆนะท่านผู้ชม <laughs> นะครับ เออเอาไปลูกไปไหลไปลูกไป เออโอ้ยมาท่านผู้ชมนะเออแตกดีนะครับนะ เออเออมาอีกลูก เออ เฮ้ยแตกดีว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม นะเฮ้ย ได้เสียวได้เสียวอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับเออนะ ไปลูกไปอีกสองพันลูกครบหมื่นลูก <laughs> นะเขา free spin มาลูก free spin มา เออแตกดีขนาดนี้นะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะเฮียว่านะเป็นเกมดวงใจเกมนะผม <laughs> นะ เออมาครับผมนะ เล่นไม่ได้นะครับเล่นไม่ได้นะครับผมนะ ต้องเอาจริงเอาจังนะดอกนี้นะท่านผู้ชมนะ เออพูดเป็นเล่นไปท่านผู้ชม เฮ้ยนะ มาอีกดิมาอีกดิเฮียให้เฮียหน่อยลูกให้เฮียหน่อยลูกอีกสองพันเนี่ย อีกสองพันเนี่ยยาวเลยเนี่ยตั้งเป้าไว้นะท่านผู้ชมนะ เราต้องมี limit นะครับกดแบบมีสติมีสมาธินะครับผมตั้ง limit ตั้งเป้าตัวเองไว้นะอย่าไป ลงระเริงกับมันนะรู้ว่าได้แล้วอย่าคิดว่า ได้ตลอดนะต้อง เล่นรู้จักพอนะท่านผู้ชมนะเออ เริ่มนิ่งนะท่านผู้ชมเริ่มนิ่งแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ เออรถ bet รถ bet ท่านผู้ชมรถ bet นะครับ รถ bet ไปนะครับ อะไรวะเออ มาให้เฮียหน่อยลูก นี่ขนาดรถ bet แล้วนะตึ้งมา เออ มาอีกลูกมาอีกลูกมา ตึ้งมา ได้ดอกเสียวตลอดตึ้งมานะเฮียชอบเฮียชอบกระบองเท่งเจียวอ่ะ <laughs> นะเออ เฮียชอบกระบองเท่งเจียนะ เจ๋งดีว่ะ เออ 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 เออนิ่งท่านผู้ชมนิ่งนะครับนะ กระบองเท่งเจียมาให้เฮียหน่อยลูก วันนี้จะมาล้างแค้นลูก <laughs> เอ้ยวินึกว่าจะเข้า free spin ไอ้บ้าเอ้ยได้ลุ้นนะผู้ชมได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นให้เฮียหน่อยลูกให้เฮียหน่อยมาตึ้งตึ้งตึ้งโอ้ยได้เสียวอีกแล้วลุ้นอีกลุ้นอีกไปลูกไป ลุ้นอีกนะครับผู้ชม มาลูกมามาลูกมามาลูกมามามาโอ้ยหนอ เออนะครับ เออ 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 อะไรวะ เออนะครับเพิ่ม bet ท่านผู้ชมเพิ่ม bet ลด bet อยู่เนี่ยท่านผู้ชมตายเฮียโชคนะครับผมสิบบาทนะเพิ่มเพียงสิบบาทนะครับผม <laughs> นะ ต้องนะดูเหลี่ยมเกมไปแล้วผมนะยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่เฮียชอบนะรู้สึกมันมันหมุนนะเฮียชอบไอ้กระบองเท่งเจียนะ <laughs> นะ เออเออโอ้ยมาอีกเว้ยท่านผู้ชมมาเลยนะเออนะไหลไปลูกไหลไป เฮ้ย เอ้ย free spin แหม เข้าเฮียได้แหมเออ เออ เออมาอีกลูกเอ้ย เอ้ย เอ้ยมาอีกลูกเก้าสิบเอ้ย เออไหลอีกลูกเอ้ย นะครับเออ เออ โหว้าโหว้า นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ผู้ชมรับชมรับฟังนะจ๊ะ นะครับอุ้ยหกสิบสามดอกนี้หกสิบสามบาทนะครับมาวองเท่งเจียมาลูกเอ้ย เฮ้ยนี่เสียงผู้ชม เอ้ยมาลูกมาเอ้ย เออ ไหลลูกไหลไปเอ้ยวายมาแล้วนะไม่ถึงวะเออไม่ถึงนะ ตัวเบลเลอร์เธอเลยนะวายนะผู้ชมแม่งไม่ถึงนะ เออวายโอ้โหโอ้ย เออ ได้ลุ้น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  free spin ครับผม free spin ครับผม free spin ไม้เฮียหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้ อะไรวะ นะตัวเดียวเองนะ นะท่านผู้ชมได้ตื่นเต้นน้อยเอ้ยบ้าเอ้ยมา ให้เฮียหน่อยครับผมนะ เอ้ย ลุ้นอีกแล้วท่านผู้ชมลุ้นอีก <laughs> สู้แม่งอยู่นี่แหละอะ ได้กำไรเรื่อยๆนะผมยังไม่ขาดทุนตอนนี้นะ เอ้ยนะสามร้อย สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจ้ะ <laughs> นะครับ ให้ได้เสียวแหมท่านผู้ชมอย่างเงี้ยตลอดตลอดตลอดเลย เออ ไปลูกไป ไปลูกไป นิ่งไหม เออ ไปลูกไป ไปเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไอ้สัส
เออ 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 เออเข้าไหวพวกเข้าไอเฮียแหมน้ำยมเออบอกเท่งเกียร์มาดอกนี้ มาไหมเนี่ย เอ้ย อือฮึ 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 มาดูอือฮึได้ลุ้นอีกแล้วท่านผู้ชมนะน่าจะเกลือดอกเนี้ยกูพนันไว้เลยอ่ะเฮียโชคพนันไว้เลยนะ <laughs> ไม่เข้าแน่นอน <laughs> นะ เอ้ยได้ไว เดี๋ยวมามาสองร้อยสี่สิบครับผมลุ้นอีกลุ้นอีกโอ้ยเข้าเหรอ ลุ้นเท่าไหร่เนี่ยสามอันหรือสองอันวะ สามดิอ๋อสี่อันเลยเหรอ สามอันไม่ได้เหรอ free spin โอ้โหอะไรวะ เออไอสิบครั้งครับผม เออตลอดท่านผู้ชมนะเออ ได้เสียวไหม เอ้ย อือฮึ อันชัน <laughs> เอาเรื่องนะผมนะเอาเรื่องนะครับนะเกมนี้นะเอาเรื่องอยู่นะเออมา เออมา ไหลอีกลูกไหลอีกไป เออมา ไหลอีกลูกไหลอีก เอ้ย ห้าร้อยสี่สิบท่านผู้ชม เออ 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 เออมา เออ มาอีกลูกมา เออ <laughs> นะครับนะไปเพิ่มเบ็ดท่านผู้ชมเป็นร้อยยี่นะครับผมนะกด turbo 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 auto สิบครั้งครับผม นะครับ เออ เออเอาเรื่องเอาชัยหน่อยเว้ยเออ สามร้อยหกสิบเว้ย ไหลเฮ้ยไม่ไหล เออ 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 เออ
ไอ้สัสไอ้สัส
เย้ เอ้ยเฮ้ย มาอีกด้วยวะ เออบ่ไหลแหมท่านผู้ชม ไปครับผมอีกสิบเถื่อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับผมนะ เฮ้ย ถือว่าใจอือฮึ อือฮึ ไหลบ่อือฮึ ไม่รูดจาน อือฮึ อือฮึ สามร้อยเก้าสิบท่านผู้ชมอือฮึ อือฮึ อือฮึ เออ เอ้ยวายมาขนาดนี้มึงต้องแตกแล้วล่ะ เออ มาอีกลวกเออเฮือ เออเฮือโอ้ยเก้าร้อยดอกนี้นะครับอือเฮือ เออเฮือมาอีกลวกเออเฮือเหลียเข้าไปอีกลวก เอ้ย พันห้าท่านผู้ชมพันห้า เออ เอ้ยเสียวเสียวเสียว ดอกเสียวอีกแล้วนะผู้ชม อือฮึ
ไอ้สัส
มาดูอือฮึ เออได้ลุ้นตลอดอ่ะเอา ไอ้บ้าเอ้ยเอามาให้เฮียหน่อยมา มาลูกมาอือฮึอือฮึเอ้ยอะไรวะ อือฮึ
ไอ้สัส
เฮ้ยนะจะเข้าไหมเนี่ยเอา จะเข้าเฮียบ่เอา อือฮึอือฮึอือฮึบายมาว่ะอือฮึ เออ โอ้ยวายแหม อือฮึ อือฮึ อือฮึเอา เอามึงเอาใหญ่วันนี้เอา อือฮึ อือฮึ แตกบ่มาบ่ อือฮึอือฮึอือฮึมาดูอือฮึ ขอเฮียดูอือฮึขอกำไรดูอือฮึ อือฮึมาอีกดูจาน <laughs> ดอกดูกำไรไหมอือฮึ อือ จือบ่มึงเอ้ยบ่เข้าปีสปินแม่น้ำยมโอ้ยหนอหามเอ้ย หามเอ้ยนะ อือฮึ <laughs> มาอีกด้วยวะ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่จะได้เท่าทุนไปเนี่ยเออได้กำไรพันหนึ่งว่ะท่านผู้ชม นะครับ เออ อือฮึโอ้เจ็ดร้อย เออไหลอีกลูกเออ ไหลลูกไหลลูกไหลลูกไปลูกไปไป <laughs> เออ เออเอ้ยพอแล้วท่านผู้ชมพอ นะครับนะเกินเวลาเกินเวลาแล้วนะท่านผู้ชมนะเออวันนี้ก็บวกบวกอยู่นะ ถือว่าได้นะท่านผู้ชมนะ หกเจ็ดได้ได้อยู่สองพันนะครับผมนะเออถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับผมนะเป็นการทดสอบมาแก้แค้นนะผมนะ <laughs> นะครับผมนะยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ